สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปวิดีโอปูซื้อค่ะ สำหรับปูซื้อน้ำหอมใน อี พี นี้นะคะ ก็ จะมาช้ากว่า อี พี อื่นๆ ห่างหายไปนานมาก เพราะว่า ด้วยความที่อย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วเนาะว่าเราแพ้แมสเว้ย ดูดิ ตรงจมูกตรงคางรอบเนี้ยหนักกว่ารอบก่อน ด้วยแล้วก็เออเราจะเล่าให้ฟัง ก่อนที่จะมาอัดอันเนี้ยเราไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มาเนาะ ก็เข็มแรกไปฉีดมาปุ๊บมีข่าวออกมาปั๊บว่าคนที่ฉีดไปแล้วสองเข็มติดโควิด อ้าว ตึงโป๊ะ แล้วที่กูไปฉีดมาเนี่ยมันจะได้อะไรไหม มันจะเห็นผลไหมกลัวเด้อ อ่าเดี๋ยวเราต้องรีวิวไหมว่าไปฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด สิบเก้า ของ Sinovac มาค่ะ เรารู้สึกยังไง ขั้นแรกเนาะมันจะมี ทางบริษัทอะค่ะเขาจะเป็นคนจองวัคซีนไว้ให้เราเนาะแค่เราแค่ลงชื่อแล้วก็ ทางบริษัทเขาจะดำเนินการให้ทุกอย่างเนาะแล้วก็ เราก็ไปตามวันที่เขากำหนดที่เราจองไว้อะค่ะ ก็ไปเอ่อ ไปกรอกรายละเอียดเนาะเอ่อวัดความวัดเอ่อส่วนวัดส่วนสูงน้ำหนักวัดความดันแล้วก็เอ่อไปคัดกรอง ไปคัดกรองผู้ป่วยอะค่ะว่า เหมือนถ้าคนที่แพ้อาหารหรือว่าเป็นภูมิแพ้หรือว่าทานยาอะไรอยู่อย่างเงี้ย เขาจะให้ไปพบคุณหมอก่อนบางของปูอะปูไม่แพ้อะไรเลยก็เอ่อคัดกรองเสร็จเขาก็ไปบันทึกประวัติเนาะแล้วก็รอเรียกคิวไปฉีด แล้วพอเราพอตอนฉีดอะค่ะเขามันจะรู้สึกเหมือน หนักๆแขนเนาะมันจะ พยาบาลอะมือไม่หนักหรอกเพราะเขาเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ว่าเขามาให้บริการกับประชาชนเนาะ ก็ฉีดมือเบามากแต่ว่ามันเจ็บตรงตอนที่ว่ายาเข้าไปในเส้นเลือดอะค่ะเหมือนนึกถึงตอนเราฉีดวัคซีนบาดทะยักอะอ่ะนั่นแหละจะรู้สึกแบบรู้สึกเลยอะว่ายามันเดินอยู่อะ แล้ว หลังจากนั้นเนาะพอฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บอะค่ะก็ไปเขาจะให้ไปนั่งพักรอดูสังเกตอาการก่อนสามสิบนาทีเนาะ ถึงจะสามารถไปรับบัตรนัดของ เอ่อ บัตรนัดวัคซีนเข็มที่สองครั้งต่อไป ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะคะที่จะได้ไปรับเข็มที่สอง โอเค นอกเรื่องไปก่อนแล้วก็มาลุ้นกันว่าสถานการณ์โควิดจากสายพันธุ์อังกฤษรอบนี้จะรอดไหมแต่หนักหนาอยู่นะบอกเลยกลัวมากเพราะตอนนี้มันใกล้เราเข้ามาทุกทีแล้วตอนแรกอะถามว่าใกล้ไหมใกล้มากพอมารอบนี้ใกล้เข้ามาอีกเว้ยเพราะว่า เหมือน คนคุ้นเคยใกล้ชิดอะ ทำให้เราไม่กล้าไม่กล้าออกไปไหนเลยเนาะ แล้วอ่าต้องขอเกริ่นคลิปวิดีโอ ปูซื้อน้ำหอมมาค่ะ จะเป็นวิดีโอที่ปูซื้อใช้เองเนาะ พอซื้อใช้เองอะก็ปูจะมีไซส์จริงอยู่แค่ ไม่กี่กลิ่นเนาะมันพอรีวิวอันนี้เสร็จนะคะ อาจจะมีอีกแค่สอง สองแบรนด์สองกลิ่นที่ปูจะมารีวิวต่อก็คือ เหลือ Paul Smith Rose อี ดี พี แล้วก็ The Body Shop อี ดี ที กลิ่น British Rose นะคะ แต่ปูมีเอ่อ Travel Size ของตัว Gucci อยู่ สี่ กลิ่น แล้วก็มีเอ่อ Marc Jacobs Daisy อีกหนึ่ง หนึ่งตัวเนาะ แต่ขอดูก่อนว่าจะรีวิวตัว Travel Size หรือเปล่า แต่คิด เดี๋ยวรอดู ถ้าหากว่าจะรีวิวตัวตัวไซส์ สี่ หรือ ห้ามิลลิลิตร ตัวนั้นนะคะ ปูอาจจะเอามารีวิวรวมกันทีเดียว เพราะว่า เหมือนเราเดินทางอ่ะเนาะ เราก็ไม่สะดวกถือไซส์ใหญ่ขึ้นเครื่อง เราก็เอาตัวไซส์เล็กๆประมาณ สี่ หรือ ห้ามิลลิลิตร พกติดตัวใส่กระเป๋า เหมือนใส่กระเป๋าเครื่องสำอางของเราได้เลยอะค่ะ เพราะว่ามันก็เวลาขึ้นเครื่องอะค่ะ เขาก็จะจำกัดปริมาณปริมาตรของของเหลวเนาะที่เราจะ hand carry ขึ้นเครื่องได้อะ เอ่อ หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะคะ ไม่เกิน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนาะ ได้ไม่เกิน สิบ ชิ้น ก็ประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร โดยรวมๆเนาะ แต่คือเอาจริงๆอะเราจะถือได้ไม่เกิน สิบ ชิ้น แต่ใครมันจะถือไซส์ใหญ่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ขึ้นเครื่อง หนักนะจ๊ะ บอกเลย เหมือนเรา เหมือนของปัวค่ะ เวลาขึ้นเครื่อง ปูจะถือตัวน้ำหอม ของตัวกุชชี่ ยังไม่พูด ยังไม่พูด เพราะว่าเผื่อจะเป็น อี พี หลังๆ อ่ะ ก็จะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เพราะว่าของปัวจะอาจจะรีวิว ตัว Travel Size อะ ของ ตัว Travel Size อาจจะรีวิวหรือไม่รีวิวก็ได้ เพราะว่าแล้วแต่ฉันเนาะ แล้วก็ปู มา โอเค เข้าเรื่องของเราดีกว่าสำหรับ อี พี นี้ในวันนี้นะคะ ปูจะมารีวิวน้ำหอมที่ปูซื้อเอง ใช้เอง แล้วก็รีวิวเอง ตัวนี้ที่ปูจะนำมาเสนอ เอาจริงๆ เห็นแล้วทุกคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย แพ็กเกจสวยมาก ตัวนี้ก็คือ Calvin Klein Euphoria นะคะ เป็น อี ดี พี เนาะ ตัวนี้ค่ะ มันออกมา เอ่ ตัวนี้ for women นะคะ มันจะมี Euphoria สองตัว ก็คือ for men หนึ่งตัว แล้วก็ for women หนึ่งตัวนะคะ เห็นรูปลักษณ์ของนางสวยมากเธอสีม่วง งามเลิศในปัตตภีขวดแบบว่าแวววาว ที่ฉันซื้อเพราะขวดอีกแล้วเธอ ตัวนี้อ่ะนี่แพ็กเกจของนางเนาะตัวนี้จะเออไซส์อยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ Euphoria เขาคือที่เห็นเนาะทั้งเคาน์เตอร์แล้วก็ทั้งของเอ่อ duty free ออนไลน์ของ King Power อะค่ะ ก็จะมีแค่ไซส์เดียวคือไซส์ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ตัวนี้เนาะอ่ะดูขวดเธอสวยงาม เออขวดดูกล่องเธอสวยงามมากลักษณะ โอเค ขอวางกล่องนะคะ ต่อไปก็เป็นขวดค่ะ ขวดน้ำหอมเป็นอย่างนี้ นี่ ก็ดูตรงนี้ดิ จะเห็นเออถ้าหากว่าดูของจริงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เธอเห็นทีวีบ้านฉัน เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นของมันจะมี Calvin Klein Euphoria อยู่ตรงนี้ Euphoria Calvin Klein นะคะ เดี๋ยวเราจะปลดให้ดู เห็นไหม ไม่เห็นเนาะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากเธอ ไม่เห็นใช่ไหม โอเค ฉันไม่พยายามละ หมดความอดทน รูปทรงของขวดอะค่ะ เขาบอกว่าเป็นทรงของกลีบดอกกล้วยไม้ สวยนะ เพราะว่ากลิ่นเอ่อกลิ่น heart ของมันนะคะ ตัว middle note ของมันนะก็เป็นกล้วยไม้ด้วย สำหรับตัวนี้นะคะ Calvin Klein Euphoria ตัวนี้ค่ะ จะออกมาในปี สองพันห้า เนอะ เป็นตัว อี ดี พี ค่ะ Eau de Parfum ขวดที่เห็นนี่ก็คือ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นกลิ่นของหญิงสาวที่ดูลึกลับน่าค้นหาเนอะ มีกลิ่นหอมอย่างเป็นเอกลักษณ์ หอมจนใครเดินผ่านต้องเหลียวมอง เป็นกลิ่นหอมที่สร้างสรรค์มาเพื่อหญิงสาวที่กล้าลุกขึ้นมาแหกกฎจากชีวิตจำเจเดิมๆเนาะ ไปสู่โลกของความตื่นเต้นที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและความเย้ายวน อ่ะ มาเราปูจะลองกลิ่นนี้กันนะคะ กูขอบอกก่อนว่าตัวนี้อะค่ะ ไม่ต้องฉีดเยอะนะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ฟุ้งมาก ระหว่างที่รอให้กลิ่นมัน ฟุ้งเนาะ ปูจะขอบอกว่า ตัว ตัว top note นะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นทับทิม pomegranate เนาะ สำหรับตัว heart note หรือตัว middle note อะค่ะ ก็คือเอ่อเป็นดอกบัว แล้วก็ดอกกล้วยไม้นะคะ สำหรับตัว เอ่อ ตัว bottom note หรือว่าตัว base note นะคะ ก็จะเป็น violet มี musk นะคะ แล้วก็มี amber ค่ะ โอเค สำหรับความรู้สึกแรกเนาะ ความรู้สึกแรกอะค่ะ จะเป็นความสดใส กลิ่นใสๆแหละ กลิ่นใสๆ ฟุ้งๆ หวานๆ ความใสเนี่ยปูว่าน่าจะมาจากตัว pomegranate ก็คือตัวทับทิมเนาะ แล้วพอเวลาผ่านไปสักพักอะค่ะ มันจะมีความหวานมากขึ้น ก็ หัวใจของนางอะก็คือตัวกล้วยไม้เลย ก็เออเป็นกลิ่นหอมที่แบบ หวานนะ แต่ไม่แหลม เป็นกลิ่นที่ หวานไม่เอียน ถ้าให้เทียบกับความความหวานของกลิ่นอะตัวเนี้ยจะเป็นกลิ่นที่ใสกว่าตัว Tiffany and Co ที่ปูรีวิวไปอาทิตย์ที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้ว คลิปที่แล้วเนาะ นอกจากนี้นะคะ มันจะแบบว่ามันจะมีแบบ หวานไม่เลี่ยน มันจะหวานมีกลิ่นแบบโชยๆมาค่ะ แล้วก็มัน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 ไม่ได้มีความมึนหัวของกลิ่นอะไรเลย แต่ก็คืออย่างที่บอกอย่าฉีดเยอะ ถ้าฉีดเยอะปุ๊บเธอมึนหัวทันที กลิ่นนี้นะคะไม่เหมาะจะใช้กับช่วงกลางวัน เพราะว่าปูเคยฉีดไปตอนกลางวันแล้ว ตอนแรกคือเราลองเว้ย ก็คือได้มาใหม่ ก็เห่อเลย พอแบบว่าพอเห่อปุ๊บเราก็ใช้เลย จนแบบ เอิ่มเธอมึนหัวมากเลยด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่มือหนักชอบฉีดเยอะเว้ย ก็นั่นแหละ ถามว่ากลางวันร้อนๆไปโดนเหงื่ออย่างเงี้ย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คือมันเป็นน้ำหอมสำหรับสายปาร์ตี้ เหมาะกับใช้ช่วงกลางคืน อย่างพวกช่วงหน้าหนาวหรือช่วงฤดูใบไม้ร่วงอะไรอย่างเงี้ย หน้าฝนก็ไม่น่าจะใช้ได้เนาะ บ้านเราก็ ไม่มีอ่ะ ไม่มี ไม่มีหน้าหนาวไหม ฉันยังไม่เคยเจอนอกจากตอนไปภาคเหนือ ฉันเจอแค่ตอนไปภาคเหนือ แล้วก็ตอนบินไปต่างประเทศ แล้ว กลิ่นตัวนี้นะคะ พอไปสักพักอ่ะ มันจะแบบ ได้กลิ่นในระยะไกลมาก เพราะว่าปูเคยฉีด อย่างที่บอกคือปูเคยฉีดไปจนเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่เจอกันโดยบังเอิญนะคะ ก็ถามว่าวันนี้เธอฉีดอะไรมา เพราะว่าปกติปูจะไม่ใช้กลิ่นนี้ ก็คือส่วนมากปูจะฉีดพวกเอ่อโคเอโลหรือว่าพวก ลังโคมอะไรพวกนี้บ่อยกว่าเนาะ ถ้าไปทำงานหรือว่าไปเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอฉีดตัวนี้ไปอ่ะสงสัยไม่คุ้นกลิ่น นางไม่คุ้นกลิ่นเรา ก็เลยถามว่าวันนี้เธอฉีดอะไรหอมดี ก็คือกลิ่นแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเจอกับคนปกติ ฉันก็คิดไม่ค่อยเจอคนปกติ ฉันปกติไหม ฉันว่าฉันปกตินะ อ๋อเราว่าอ๋อเราเปลี่ยนกลิ่นวันนี้ได้กลิ่นมาใหม่ก็เลยอยากลอง พอลองปุ๊บเพื่อนทัก คือกลิ่นเนี้ยผู้ชายชอบนะ เพื่อนที่ทักเราเป็นผู้ชาย กลิ่นนี้ผู้ชายจะชอบ อย่างตัวนี้ เวลาฉีดอะค่ะ ก็จับถนัดมืออยู่นะ อย่างนี้ได้ ใช้จับอย่างนี้ได้ เห็นปะ เนี่ย จับถนัดสำหรับไซส์ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สำหรับ ซี เค อะค่ะ ราคาไม่แรงเลย ตัว ซี เค euphoria ตัวนี้นะคะ ทั้งที่เคาน์เตอร์แล้วก็ Duty Free ของ King Power จะมีในราคาเดียวกันก็คือ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท นะคะ แต่ปูซื้อในราคาของ Duty Free ก็คือใช้ส่วนลด เอส วี ของพนักงานซื้อมานะคะ เอส วี ที่โชว์ตรงนี้นะคะ ซื้อมาแล้วลดเหลือประมาณ สามพันสามร้อยแปดสิบสอง บาท นะคะ ตัวนี้ถามว่า แนะนำไหมสะตอนนี้อย่างที่บอกก็คือมันเหมาะสำหรับสายสาว fierce เลยแหละ ไม่ใช่คนร้ายๆอะไรนะ แค่เป็นคน เป็นสายปาร์ตี้ แต่ว่าตอนนี้ เราเราไม่มีที่ให้เราปาร์ตี้ เพราะผับบาร์อะไรปิดหมดนะคะ ตอนนี้ร้างมาก เธอหน้าบ้านฉันปกติจะมาแบบ มีรถสวนไปสวนมาตอนนี้เงียบกริบ ยังขนาดว่ายังไม่เคอร์ฟิวนะเว้ย แต่แค่บาร์ปิดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีใช่ไหม โอเคค่ะ สำหรับตัวนี้ก็แนะนำนะคะ ถ้าหากว่าใครเห็นในราคาที่ถูกกว่านี้ ก็คือขอดูดีๆก่อนนะว่าเป็นของแท้ไหม แต่ถ้าหากว่าซื้อของ King Power หรือว่าไปเดินที่เคาน์เตอร์เองอะค่ะ คือที่เคาน์เตอร์ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลหรือว่า King Power Complex นะคะ ก็ ก็ยืนยันได้ว่าเป็นสินค้าที่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน หรือว่าใครใครตอนนี้โควิด ขี้เกียจ ขี้เกียจเดินช้อปปิ้งเอง ก็คือไม่อยากไปจับไม่อยากอะไรเลย ก็ ซื้อออนไลน์ของ King Power Duty Free ได้นะคะ ตรงสำหรับ เอ่อ เข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท คิงพาวเวอร์ ดอท คอม แล้วก็ไปเลือกตรง เอ่อ Beauty มั้ง น่าจะเป็นช่อง Beauty นะคะ แล้วก็มีให้เลือกหน่วย หมวดให้เลือก Perfume แล้วก็ไปเลือกเป็นตัว อี ดี พี หรือว่าตัว Order Perfume อะค่ะ ก็จะมีตัวนี้ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนดู มันจะมีหลายตัวหลายแบรนด์มาก ให้คุณไปเลือกชมนะคะ ก็เข้า เข้าไปคลิกดู แล้วก็ add to cart นะคะ แล้วก็กด เอส วี ส่วนลดของพนักงานไป ตรงก็จะได้ส่วนลดมาเหมือนที่ปูได้มานะคะ แต่ตัวนี้ปูได้มาถูกกว่า เพราะว่าปูซื้อตอนก่อนโควิดไง แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้แค่นั้นเอง มันก็เลยยังเหลือเยอะอยู่ นะคะ สำหรับวันนี้ก็ ตัว ซี เค euphoria นะคะ ปูก็ขอต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ